โองงอยชะองงอยวันนี้พี่ไปเกณฑ์ทหาร โอ้ยขอให้สามีฉันโชคดีนะวันนี้ วันใจกลัวได้ใบแดงไปดวงพี่แข็งไม่ได้ใบแดงหรอกพี่ ตกเย็นแสนจะเริงล่ายิ้มแป้นกลับมา รอดแล้วเมียพี่แต่ฉันสิต้องมานั่งคอตก แพ็กกระเป๋างกงก มันหนักหัวอกเส้นดีแล้วที่รักร้อนรนไปไหน จะไม่รีบได้ไงกูจับใบแดงได้พัดหนึ่งเลยนี่อะ โอ้ยเวน